ให้มันกระชั้น
ของวัดได้บุญเยอะเลยได้บุญสองครั้งสองหน มีความสูงกว่าระดับ มีความสูง
ทั้งหมดที่เราสั่งมา สวัสดีค่ะวันนี้กลับมาอยู่ช่อง Bung Faii กันนะคะ เราจะตัดคลิปแบบ ให้มันกระชั้น กระชับรัดให้แบบมากที่สุดนะเรียกว่าคลิปไม่ค่อยมีนะทุกคนเพราะว่าเราไม่ได้ไปไหนเลย เราก็เลยจะทำ vlog 2 วัน 1 คืนกับจันทบุรีนะคะ ก็เราไปแวะหลายที่อยู่นะทุกคนเดี๋ยวไปดูว่าเราไปที่ไหนบ้าง วันนี้นะคะเรามากันที่จันทบุรีกันใน2 วัน 1 คืน เรามากินข้าวกันก่อน ร่มไม้ชายน้ำนะคะ ถ้าเราเข้ามาเราก็จะอยู่กันที่ นี่ริมน้ำจริงๆบรรยากาศดีมาก ดีเลิศ
นี่เธออยากกินปลาเขาก็เลยสั่งให้
โอ้ ขายได้น่าจะฝีมือดี
เรามาพักอยู่ที่โรงแรม Blue Bed นะคะทุกคน จากการที่เรากินของกินเสร็จแล้วนะคะ ลักษณะดูคือสวยมาก สวยมาก อันนี้คือห้อง C นะคะ ห้อง C จะเป็นอย่างนี้ อันนี้คือห้องน้ำ โอ้ยสวยอยู่ห้องน้ำ ห้องข้างนอก ข้างนอกก็ไม่ค่อยมีอะไรหรอก มาถึงแล้วในเวลา5 โมงจะ6 โมงอะทุกคนนะ ก็คือตอนนี้ที่จอดรถยังไม่เยอะมากเท่าไหร่ เราก็จะไปขึ้นรถอีกรอบหนึ่งนะคะ ในราคา 200 ขึ้นและลง แล้วก็เป็นเงินสดเท่านั้นนะทุกคน ค่าเข้าอุทยาน 40 บาทนะคะ เป็น 240แนะนำว่าให้กดเงินมาแล้วก็พกยาอะไรมาดีกว่าที่นี่หาของยากมาก ที่กดเงินก็น่าจะมีนะ แต่ไม่รู้ว่าจะอยู่แถวไหน ก็เลยคิดว่าที่นี่จะใช้เงินเขาเรียกว่านะ เงินสดตลอดนะ อันนี้ก่อนไปก็ ค่ะ
ถ้าบูชาพลอยของวัด ถ้าเป็นพลอยของวัดได้บุญเยอะเลยได้บุญสองครั้งสองหน ได้บุญกุศลสองต่าง ได้ทานบารมีได้บุญวิหารทานจากทางวัด และยังไปได้สร้างบารมีที่วัน
กะทิหนึ่ง
ใจในการสร้างบุญสร้างบารมี
นี่จะไม่รับเงินโอน 200 บาท
อ๋อมันราคา
ใช่มันเป็นราคา ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะคะ อันนี้ก็คือสามารถไหว้เอาพวงมาลัยทางนี้ แล้วก็ไปไหว้พระอยู่ด้านนั้นได้ค่ะ อันนี้ก็คือทางขึ้น เตรียมตัวให้พร้อมนะทุกคน ข้างบนก็จะมีร้านกาแฟสดสวัสดิการด้วยนะคะ พักผ่อนได้ตามอัธยาศัย
แรกนะครับ ก่อนที่เราจะขึ้นเราก็ตรวจ
ทะเลถึง
แฟนทุกภพทุกชาติไปนะครับ
1,000 กับอีก 50 เมตรนะฮะ มีความสูงกว่าระดับ มีความสูงกว่ารอยพระพุทธบาทใดๆในประเทศไทย ย่อมมี
นะคะ เรามาอยู่ที่ฤาษี108นะคะ อันนี้เป็นจุดๆนะคะ ทุกคน อันนี้อยู่ข้างบน ใครอยากมา และเราก็มากิน
ฝ้ายระวังฝ้าย
นี่เราอยู่ที่เรือนลำพูนะคะ
คั่วไข่กระปุก แล้วก็อันเนี้ยปลาหมึกผัดสตอ หรือเอาอะไรเอาหอยเชลล์
ตอนนี้กับข้าวมีทั้งหมด 5 อย่างนะคะ แต่ตอนนี้ได้แค่ 3 อย่างใช้เวลานานหน่อย และนี่คือหน้าตาอาหาร ทั้งหมดที่เราสั่งมา ตอนนี้อยู่กันที่อุทยานแห่งชาติน้ำตกพลิ้วนะคะ จันทบุรี จะไปซื้อตั๋ว 40 บาท ค่าเข้าอุทยาน อยู่ตรงนู้น เราเข้ามาแล้วนะทุกคน แนะนำว่าให้นั่งรถกอล์ฟดีกว่านะ แต่ถ้าใครมีเรี่ยวมีแรงก็ อย่างที่เห็นนะคะ แค่10 บาทเองนะ เราเล่นน้ำตกเรียบร้อยแล้วทุกคนก็จะกลับกันแล้วนะคะ ถ้าใครมาก็ดีนะน้ำตกไม่ได้เดินเยอะมากเท่าไหร่ค่ะ แต่ช่วงนี้น้ำตกจะน้อย ก็แล้วแต่ช่วงโอกาสนะ ถ้าใครอยากถ่ายรูปสวยๆก็มาช่วงน้ำตก ช่วงน้ำเขาเรียกว่าไงนะ ฝนน่ะ หน้าฝนน่ะ ไปนี่
แตงโม
เย็นเย็น
ห้องน้ำทางขวามือนะครับ